แคมปิ้งนอนในรถคุณมีวิธีการป้องกันยุงแบบไหนได้บ้างครับผมมีตัวช่วยกับ มุ้งติดรถยนต์ครับสวมใส่ง่ายๆเพียงไม่กี่วินาทีครับแล้วก็ โล่งโปร่งสบายครับเป็นแบบสองชั้น แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ กระจกดันขึ้น พอเราเอากระจกลงปุ๊บ ก็สามารถ ลมโกกได้สบายครับนี่ แบบนี้เลยครับ นี่ครับ ง่ายๆอันนี้คือประตู ฝั่งด้านหลังครับ ในส่วนของประตูฝั่งด้านหน้ามันจะมี กระจกมองข้างครับจะเป็นตัวนี้ที่หลับสวมเข้าไป ยึดให้ตรงมุม แค่นี้ครับ ใส่แบบง่ายๆนี่ ยึดให้ตรงมุม แล้วก็ เวลากระจกลง เราสามารถจัดให้เข้ารูปครับนี่ แค่นี้ยุงก็ไม่เข้าแล้วครับ เป็นแบบทั้งบานคู่หน้าบานคู่หลังครับ ส่วนผมใช้ทั้งหมดสี่บานเพื่อ เพื่อที่จะให้รถของเรา โล่งโปร่งสบายครับนี่ ใส่ฝั่งโน้นใส่ฝั่งนี้ครับแค่นี้เราก็นอนในรถได้สะดวกสบาย รีบกดเดี๋ยวหมดครับกับมุ้งติดรถยนต์ราคาถูก บานคู่หน้า บานคู่หลัง ใช้ดีบอกต่อครับหลังจากเลิกใช้งานถอดเก็บ ถอดเก็บ แค่นี้ก็เดินทางต่อได้แล้วครับ